สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องตารุ Channel นะครับ พบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับ กับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ ที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนนะครับ ซึ่งจากปัญหาการระบาดของเชื้อโควิด-19 นะครับทำให้แต่ละประเทศนะครับ ย่อมประสบปัญหาในเรื่องของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาโครงสร้างต่างๆ ในประเทศนะครับ แต่สปป.ลาวนะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าเป็นประเทศหนึ่งนะครับ ในย่านอาเซียนของเรานะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 น้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากสปป.ลาวนะครับ มีแผนรับมือกับการระบาดที่ดี มีการวางแผนที่จะการป้องกันจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 ได้ดี และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือสปป.ลาวนะครับ เป็นหนึ่งประเทศที่มีประชากรที่น้อยที่สุดในย่านอาเซียนนะครับ มีประชากรเพียง 7 ล้านคน ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ปัญหาจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 ในสปป.ลาวนะครับ น้อยที่สุดในย่านอาเซียนนะครับ แต่ทุกคนทราบไหมครับว่าจากการระบาดของเชื้อโควิด-19 นะครับ ทุกประเทศย่อมได้รับผลกระทบ แต่ลาวนะครับ ก็ยังมีการพัฒนาทางด้านโครงสร้างต่างๆ พัฒนาทางด้านระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดพัฒนาเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงที่สปป.ลาวนะครับ พยายามที่จะผลักดันให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศลาวนะครับ ให้ทุกคนได้ทราบนะครับว่าปัจจุบันการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราจะไปทราบข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านโครงสร้าง หรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ เรามาทราบตัวเลขกันก่อนนะครับ ว่าวันนี้นะครับ วันที่ 6 กันยายนนะครับ 2021 นะครับ ที่สปป.ลาวติดเชื้อเท่าไหร่ ที่สปป.ลาวนะครับ ติดเชื้ออยู่ที่ 125 คนนะครับ ซึ่งจากที่เราสังเกตนะครับว่าปัจจุบันนะครับสปป.ลาวนะครับ ก็มีตัวเลขในการติดเชื้อน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อจากการนำเข้า หรือว่าการติดเชื้อในชุมชนนะครับ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือของประชาชนของสปป.ลาวนะครับ ที่ได้ร่วมมือกับทางภาครัฐได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับโครงการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ ที่หลายคนเชื่อว่าหรือว่าหลายคนก็บอกว่าเปรียบเสมือนดูไบแห่งอาเซียนนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับตั้งอยู่ใจกลางกรุงเวียงจันทน์ ด้วยการลงทุนมูลค่ามากกว่า 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐ บนเนื้อที่ที่ให้สัมปทานนะครับ 365 เฮกตาร์ มีอายุในการให้สัมปทานโครงการบึงธาตุหลวงนะครับ อยู่ที่ 99 ปี เริ่มมีการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2011 และวางแผนที่จะเสร็จในปี 2030 ภายใต้ความร่วมมือของทางรัฐบาลสปป.ลาว และก็ภาคเอกชนของประเทศจีนนะครับ จุดประสงค์ของโครงการก่อสร้างบึง บึงธาตุหลวง เพื่อสร้างให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นศูนย์การท่องเที่ยว การค้า การเงิน การขนส่ง และอุตสาหกรรมแห่งอาเซียน ซึ่งโครงการนี้คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมทางด้านสังคม มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในนครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งเป็นการสร้างรายรับที่มั่นคงของ สปป.ลาว ด้วยเชื่อมโยงเศรษฐกิจของประเทศในระดับสากล ปัจจุบันนะครับ ทางการลาวได้วางกลยุทธ์ในการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง ให้ประเทศเป็นเมืองเชื่อมกับเมือง หรือว่าแลนด์ลิงก์ เพื่อเป็นประเทศที่เชื่อมกับประเทศอื่นๆ เนื่องจากทุกคนก็ทราบนะครับว่า สปป.ลาวนะครับ เปรียบเสมือนเป็นประเทศปิด ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ก็ยังมีพื้นที่ที่เชื่อมกับประเทศไทย เมียนมา เวียดนาม กัมพูชา และจีน นี่นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาการก่อสร้างโครงการบึงธาตุหลวง ส่วนสำหรับในการพัฒนาเขตอุตสาหกรรมพิเศษบึงธาตุหลวงต่อนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ ในวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ทางรองนายกรัฐมนตรีของ สปป.ลาวนะครับ ได้มีการประชุมกับคณะกรรมการ และก็ภาคเอกชนหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการพัฒนาหรือว่าจะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ สปป.ลาว ที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง นั่นก็คือการก่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวในเขตพิเศษบึงธาตุหลวง ซึ่งจุดประสงค์ของการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการตรวจติดตามผลกระทบของการก่อสร้างการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือว่าปัญหาในเรื่องของวัฒนธรรม หรือว่าเอกลักษณ์ของความเป็นลาวนะครับ ในการประชุมในครั้งนี้นะครับ รองนายกรัฐมนตรีของ สปป.ลาว ได้มีความเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ใน สปป.ลาว ในปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อม ช่วยยกระดับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนคนลาว เช่น การสร้างอาชีพ ยกระดับฝีมือแรงงานให้กับประชาชนคนลาว พร้อมทั้งยังเป็นอีกหนึ่งอย่าง หรือว่าหนึ่งแหล่งรายรับของทางรัฐบาล ซึ่งการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ก็เห็นว่าในปัจจุบันมีหลายรูปแบบในการพัฒนา ที่มีเขตอุตสาหกรรมการผลิต การขนส่ง และการพัฒนาเมืองใหม่ที่มีความทันสมัยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง เป็นโครงการที่ใส่ใจอนุรักษ์ทางด้านวัฒนธรรม และส่งเสริมประวัติศาสตร์ และฮีตคองประเพณีอันดีงามของชาติลาว ส่งเสริมทางด้านพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนทันสมัยในปัจจุบันยุคโลกาภิวัตน์ ทั้งเป็นการกระตุ้นชูให้เห็นว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวง กลายเป็นแหล่งศูนย์รวมทางด้านเศรษฐกิจที่มีการพัฒนารอบด้าน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อันดีงามของชาติลาว เพื่อเป็นเอกภาพและเอกลักษณ์ของประเทศลาว ดังนั้นปัญหาที่จะตามมาต้องมีการศึกษาโครงการผลกระทบต่างๆของโครงการดังกล่าว รับประกันความถูกต้องสอดคล้องตามหลักแล้ว ขอให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องได้ใส่ใจในการค้นคว้ารูปแบบในการก่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ดังกล่าวให้มีความถูกต้องทางด้านสถาปัตยกรรม สอดคล้องกับฮีตคองประเพณีและวัฒนธรรมของชาติลาว ให้มีการปฏิบัติความเป็นมาอย่างถูกต้องและเข้าใจในการก่อสร้างโครงการนี้ มาตรการต่างๆในการก่อสร้างเพื่อรับประกันความปลอดภัยในด้านต่างๆ หลังจากที่มีการประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ คณะเข้าร่วมประชุมนะครับ รองนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่โครงการที่จะก่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ดูจำลองพระพุทธรูปขนาดใหญ่ว่าครับว่าเป็นไปตามสถาปัตยกรรมหรือว่าวัฒนธรรมของสปป.ลาวหรือไม่นะครับ นี่นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ การพัฒนาโครงการนี้เป็นไปถึงไหนแล้ว และสปป.ลาวนะครับ มีการพัฒนาหรือว่ามีการที่จะก่อสร้างเกี่ยวกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวการลงทุน และก็เป็นศูนย์รวมทางด้านการเงินการลงทุนที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็รวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงมาให้กับทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าปัจจุบันเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงของสปป.ลาวนะครับ มีโครงการอะไรในการก่อสร้าง ก็คือโครงการการก่อสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงมาให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับ ได้ชมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ และสำหรับ FC หรือว่าคุณผู้ชมนะครับที่มาจากสปป.ลาวนะครับ ที่ได้มาชมในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณเข้าไปเยี่ยมชมโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับโครงการนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมตารุ CHANNEL นะครับ ก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงมาให้กับทุกคนได้ฟังได้ชมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็เข้าไปกดติดตามเพจตารุ CHANNEL ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ